สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวชฏาพร สิทธิฤทธิ์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาไปท่องเที่ยวและเรียนรู้กับสถานที่แห่งนี้ค่ะ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมารู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้กันก่อนค่ะ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ประกอบไปด้วย พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระพระนเรศวรมหาราช และองค์เจดีย์ยุทธหัตถีค่ะ ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ได้ทรงสร้างองค์เจดีย์นี้ขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะในสงครามยุทธหัตถีที่ทรงมีพระมหาอุปราชาแห่งพม่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ค่ะ และนี่นะคะก็คือเจดีย์ยุทธหัตถีค่ะ ซึ่งผู้ที่ค้นพบนะคะก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ ซึ่งพระองค์นะคะได้มีรับสั่งให้ไปค้นหาซากเจดีย์เก่าค่ะ แล้วก็ได้ค้นพบ แต่ตอนที่ค้นพบนะคะซากเจดีย์ซากเจดีย์เหลือเพียงแต่ฐานสี่เหลี่ยมเท่านั้นค่ะ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะคะ กองทัพบกได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์เจดีย์ขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้เสด็จไปประกอบพิธีบวงสรวงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสอง ค่ะ ซึ่งรัฐบาลนะคะ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของทุกปี เป็นวันถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ค่ะ ซึ่งภายในองค์เจดีย์นะคะ ก็ได้มีการสร้างห้องแสดงประวัติศาสตร์ค่ะ มีทั้งภาพแสงสีเสียง และยังมีหุ่นจำลองการยกทัพของพม่าและไทยค่ะ เป็นสถานที่ที่ให้ทั้งความรู้ความเพลิดเพลิน และยังมีผู้นิยมมาสักการะบูชาอยู่เสมอค่ะ กิจกรรมที่น่าสนใจภายในพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ ก็คือการสักการะบูชาพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และองค์เจดีย์ยุทธหัตถีค่ะ รวมถึงการชมภาพยนตร์ทางทางประวัติศาสตร์ รวมถึงการชมภาพยนตร์ทางประวัติศาสตร์นะคะ ที่สามารถชมได้ภายในองค์เจดีย์ค่ะ ส่วนท่านใดนะคะ ที่สนใจจะเดินทางมาเยี่ยมชมที่พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ ก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เสาร์อาทิตย์นะคะ จะเปิดเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ และหากท่านใดนะคะ สนใจจะเดินทางมาเที่ยวชมที่นี่ ก็สามารถใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสี่ศูนย์ ค่ะ ตรงไปประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเจอกับลานจอดรถค่ะ ซึ่งภายในนะคะจะมีร้านอาหารขายทั้งอาหารเครื่องดื่มของฝากและของที่ระลึกค่ะ สำหรับข้อควรปฏิบัติในการเข้าชมพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ ก็คือ หนึ่ง การไม่ก่อความรำคาญให้แก่ผู้อื่นค่ะ สอง การไม่ขีดเขียนจับต้องสิ่งของที่จะตั้งแสดงไว้ และ สาม การไม่ส่ง สาม การไม่ การไม่ส่งเสียงดังรบกวน ภายในองค์เจดีย์ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอเชิญชวนให้ทุกคนหันมาเห็นความสำคัญ และอนุรักษ์ทำนุบำรุงรักษาโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ ที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของไทย ให้ดำรงอยู่คู่กับคนไทยต่อไปตราบนานเท่านานค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวรัติการ ณ พัทลุง วันนี้นะคะ ดิฉันจะพามาทำความรู้จักกับจังหวัดสุพรรณบุรีแบบเต็มรูปแบบจากสถานที่แห่งนี้เลยค่ะ จังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ความเป็นมาของสถานที่นะคะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จัดตั้งขึ้นตามโครงการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ประจำเมือง เมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ ลักษณะอาคารนะคะ จะเป็นอาคารสองชั้นค่ะ เนื้อที่ภายในประมาณ สามพันสองร้อย ตารางเมตรค่ะ มีห้องจัดแสดงทั้งหมด เก้า ห้องค่ะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ห้องเมืองสุพรรณค่ะ และ สอง ห้องยุทธหัตถีค่ะ สาม ห้องคนสุพรรณค่ะ สี่ ห้องประวัติบุคคลสำคัญค่ะ ห้า นะคะ ห้องศาสนศิลป์สุพรรณค่ะ หก ห้องแหล่งเตาเผาบ้านบางปูนค่ะ เจ็ด ค่ะ ห้องวรรณกรรมเมืองสุพรรณค่ะ แปด นะคะ ห้องเพลงพื้นบ้านเมืองสุพรรณค่ะ และสุดท้ายค่ะ เก้า ห้องสุพรรณบุรีวันนี้ค่ะ กิจกรรมทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ความเป็นมา และเรื่องราวต่างๆของจังหวัดสุพรรณบุรี ผ่านนิทรรศการต่างๆค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เปิดทำการตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ค่าใช้จ่ายในการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทย ยี่สิบ บาทค่ะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ในกรณีที่ท่านเป็นนักเรียนนักศึกษาในเครื่องแบบ พระภิกษุ สามเณร คนพิการและผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป งดเว้นค่าธรรมเนียมค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ มาทำความรู้จัก มาทำความรู้จักกับข้อปฏิบัติในการเยี่ยมชมนะคะ ข้อปฏิบัติในการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งนี้นะคะ ในการเข้าชมนะคะ นักท่องเที่ยวจะต้องถอดรองเท้าบริเวณนอกอาคารค่ะ และภายในอาคารนะคะ นักท่องเที่ยวห้ามส่งเสียงดังรบกวนภายในอาคารค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเดินทางค่ะ การเดินทางนะคะ เมื่อท่านถึงตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ให้ท่านเดินทางมาตามถนนสายหลัก สุพรรณบุรีชัยนาทหมายเลข ตามทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ นะคะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ท่านจะเจอกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สุพรรณบุรี อยู่ขวามือนะคะ เยื้องกับศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าท่านอยากรู้จัก ถ้าท่านอยากรู้จักจังหวัดสุพรรณบุรีให้ครบถ้วนภายในเวลาที่จำกัดนะคะ พิพิธพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ คงจะเป็นสถานที่ที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวสุภมาศหนูเกื้อค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักกับบึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะคะ บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ อยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ โดยเป็นบึงน้ำธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่นะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ ได้รับการประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่า และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ได้รับการจัดตั้งให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับชาติค่ะ ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของบึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะคะ มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นสองโซนนะคะ ก็คือโซนสวนสัตว์และโซนสัตว์น้ำนะคะ โดยทั้งสองโซนนี้นะคะ จะมีสถานท่องเที่ยวรวมกันทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งนะคะ และนี่ก็คือแผนที่ของสถานที่ท่องเที่ยว สิบเอ็ด แห่งของบึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะคะ ค่ะ โดยโซนสวนสัตว์นะคะ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง เขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่า สอง กรงเสือและกรงสิงโต สาม สถานที่ถ่ายภาพร่วมกับสัตว์ สี่ ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าและกรงนกใหญ่ ห้า เกาะกระต่าย หก ศูนย์รวบรวมพันธุ์ไก่และกรงสัตว์หายาก เจ็ด อุทยาน ผักพื้นบ้านเฉลิมพระเกียรติ และ แปด นะคะ ก็คือเรือจักรยานน้ำค่ะ ส่วนโซนที่สองนะคะ ก็คือโซนสัตว์น้ำนะคะ โดยจะประกอบไปด้วย เก้า นะคะ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำหรืออุโมงค์ปลาน้ำจืดนะคะ สิบ นะคะ ก็คือ บ่อจระเข้น้ำจืด และสุดท้าย สิบเอ็ด นะคะ ก็คืออาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำหรือสวรรค์ใต้โลกทะเลนะคะ โดยนักท่องเที่ยวนะคะสามารถรับชม พันธุ์ปลาหลากหลายชนิดได้ที่นี่ค่ะ ค่ะ ต่อ ต่อมานะคะ บึงฉลาด บึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะคะ จะเปิดให้บริการทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดนะคะตะฤกษ์นะคะ โดยจะเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงสาม แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ โดยอัตราค่าเข้าชมนะคะ จะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะ โดยส่วนแรกนะคะก็คือ อุโมงค์ปลาน้ำจืด ผู้ใหญ่จะคิดเป็น สามสิบ บาท ส่วนเด็กจะคิดเป็น สิบ บาทนะคะ ส่วน สวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลนะคะ ผู้ใหญ่คิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และเด็ก ห้าสิบ บาทค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ ศูนย์รวบรวมพันธุ์ไก่และกรงสัตว์หายากนะคะ โดยผู้ใหญ่จะคิดเป็น ยี่สิบ บาท และเด็ก ห้า บาทนะคะ โดยก่อนที่เราจะเข้าชม ในบึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะคะ เราก็ควรจะเรียนรู้ในเรื่องข้อควรปฏิบัติของการเข้าชมนะคะ ก็คือไม่ส่งเสียงรบกวนสัตว์นะคะ แล้วก็สองไม่ใช้แฟลชในการถ่ายภาพ และสามไม่ควรล้วงมือเข้าไปในตู้ปลาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะการเดินทางนะคะ ระยะทางจากกรุงเทพมหานครไปบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติมีระยะทางรวม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงอำเภอเดิมบางนางบวช ค่ะ ก็ให้ข้ามสะพานมาที่บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนรีหนูจ้อยค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพา ทุกคนนะคะไปรู้จักกับหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันในนามว่าบ้านควายนะคะ ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ หมู่บ้านควายนะคะ ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อสะท้อนวิถีชีวิตของคนในอดีต ซึ่งมีความสัมพันธ์กับควายค่ะ ซึ่งหมู่บ้านอนุหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ ได้จัดขึ้นเชิงในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ จะเป็นการอนุรักษ์ควายค่ะ และอันดับสองนะคะ จะเกี่ยวกับข้าวค่ะ เพราะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีความโดดเด่นในด้านอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งมีชื่อเสียง ซึ่งซึ่งมีความโดดเด่นติดอันดับหนึ่งในห้าของประเทศค่ะ เพราะสาเหตุนี้นะคะ ชาวบ้านจึงเล็งเห็นว่าหมู่บ้านอนุควายนะคะ ได้มีความสัมพันธ์มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลสมัยโบราณค่ะ ชาวบ้านจึงได้จัดหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยขึ้นค่ะ ค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการจะไปเยี่ยมชม สำหรับท่านที่ต้องการจะไปชมหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ ในหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ จะมีสถานที่ต่างๆนะคะ ให้เยี่ยมชม ให้เยี่ยมชมสถานที่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นส่วนที่สามารถเยี่ยมชมได้นะคะ ภายในหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ จะมีบ้านเรือนไทยต่างๆ ตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ ซึ่ง สามารถ ผู้นักศึกษาหรือว่าผู้คนรุ่นใหม่นะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะ และต่อไปนะคะ ภายในบริเวณภายในหมู่บ้านควายนะคะ จะมีลานแสดงควายด้วยค่ะ ซึ่งคนที่ซึ่ง การแสดงของควายนะคะ เป็นการแสดงที่เรียกเสียงปรบมือได้มากที่สุดค่ะ และสำหรับท่านไหนที่ต้องการย้อนยุค หรือว่าต้องการใช้การขนส่งแบบดั้งเดิมนะคะ ก็จะมีนั่งเกวียนเทียมควายด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับท่านที่ต้อง ค่ะสำหรับค่าบริการนะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ผู้ใหญ่นะคะจะคิดอยู่ในราคา สามสิบ บาทค่ะ และเด็กนะคะจะคิดอยู่ในราคา ยี่สิบ บาทค่ะ และสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่จะเป็นราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และเด็กจะเป็นราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ และสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ต้องการเข้าชมหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ จะเปิดให้บริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ค่ะสำหรับข้อปฏิบัติในการเข้าชมหมู่บ้านควายไทยนะคะ คือ ทุกคนนะคะจะต้องไม่รังแกสัตว์ค่ะ และสำหรับคนที่ต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีเส้นทางการเดินทางนะคะ คือจากอำเภอจาก อำ ขอไปค่ะ จากอำเภอเมืองสุราษฎร์จากอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็จะขับตรงไปก็จะก็จะถึงอำเภอเมืองศรีประจันค่ะ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ จะเจอโรงพยาบาลศรีประจันค่ะ และ ขับต่อไปเรื่อยๆอีกนิดนะคะ ก็จะเจอก็จะเจอป้ายบอกทางของหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ได้ไปเยี่ยมชมหมู่บ้านควายไทยนะคะ ท่านจะได้ไม่ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะท่านจะได้เรียนรู้และสัมผัสวิถีชีวิต การเลี้ยงควายแบบดั้งเดิมแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาววันวิสาเศษสร้อยค่ะ ค่ะนะคะ เมื่อทุกท่านนะคะมีโอกาสได้มาเยือนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนั่นก็คือตลาดสามชุก ตลาดร้อยปีแห่งนี้นี่เองค่ะ ซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนอำเภอสามชุกนะคะ ซึ่งในอดีตเมื่อร้อยปีก่อนนะคะ มีความสำคัญก็คือมีการแลกเปลี่ยนค้าขายสินค้าระหว่างกันนะคะ แต่เมื่อมีการจราจรทางบกเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้ตลาดแห่งนี้นะคะ มีความสำคัญลดน้อยลงค่ะ เจ้าของตลาดนะคะ จึงมีความคิดที่จะรื้อตลาดเก่าเพื่อสร้างตลาดใหม่ค่ะ แต่พ่อค้าแม่ค้าครูอาจารย์นะคะ เล็งเห็นถึงความสำคัญของตลาดนะคะ จึงมีการจัดเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ค่ะ ตลาดแห่งนี้นะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะ ก็คือสองข้างทางเนี่ยนะคะ จะเป็นอาคารไม้เก่าแก่ค่ะ รวมไปถึงนะคะ บรรยากาศการค้าขายของที่มีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี ความ วิถีชีวิตความเป็น วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม อัธยาศัยน้ำใจไมตรีของพ่อค้าแม่ค้าที่มีค่ะ จึงทำให้ตลาดแห่งนี้นะคะ ได้รับการขนานนามว่าเป็นตลาดร้อยปีพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนั่นเองค่ะ นอกนอกจากนี้นะคะ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของตลาดนี้นะคะ ก็คือตลาดนะคะจะมีแบ่งออกเป็นสี่ซอยนะคะ ซึ่งซอยที่น่าสนใจที่มีความคึกคักเป็นพิเศษนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ ก็คือซอยที่สองค่ะ ซึ่งร้านชื่อดังนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงจีนารักษ์นะคะ ซึ่งเป็นบ้านของเจ้าของตลาดค่ะ ข้างในนะคะมีภาพเก่าแก่เล่าเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีร้านค่ะขายของที่ระลึกร้านสะสม เช่นร้านบ้านโคกนะคะ ซึ่งร้านบ้านโคกนี้นะคะ จะมีค่าเข้าชมคนละห้าบาทค่ะ ส่วนร้านอื่นๆนะคะ ก็จะมีร้านขายของเล่นเช่น ร้านมหาสนุกแล้วก็ร้านโกแก่ค่ะ นอกจากซอยสองนี้แล้วนะคะ ยังมีซอยที่น่าสนใจก็คือซอยที่สามนั่นเองค่ะ ซึ่งร้านที่มีความโด่งดังค่ะก็คือร้านถ่ายภาพศิลป์ธรรมชาติค่ะ ค่ะเมื่อเดินชมความ เป็นโบราณของอาคารแล้วนะคะ มากันที่ร้านของกินชื่อดังค่ะที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะเมื่อมาเยี่ยมตลาดสามชุกนะคะที่ร้านที่มีเจ้าแรกเจ้าเดียวที่นี่ตลาดที่ตลาดสามชุกแห่งนี้นะคะนั่นก็คือร้านนิสาลูกชิ้นยักษ์นั่นเองค่ะซึ่งความพิเศษของร้านนี้นะคะ ลูกชิ้นนะคะจะมีขนาดใหญ่เกือบเท่าชามก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีร้านเป็ดย่างชื่อดังที่ร่ำลือกันว่าอร่อยมากค่ะนั่นก็คือร้านเป็ดย่างจ่าเฉินนั่นเองค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีของกินอีกมากมายเช่นร้านข้าวห่อใบบัวแปดเซียนอีกด้วยค่ะ ซึ่งการเดินทางมาที่ตลาดสามชุกแห่งนี้นะคะสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะคะโดยใช้ทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์ค่ะเดินทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลค่ะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ นะ การตลาดแห่งนี้นะคะเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ สามชุกตลาดร้อยปีมีชีวิตรักสามชุกมาสามชุกค่ะขอบคุณค่ะ